ก็อยู่ มาตาเด้ ศาลาเด้ โอ้ย ท่านอาจารย์ ใครอยู่บ้างที่วัดนี้ มา มา นมัสการครับหลวงพ่อ เจริญพรโยม ชื่อไรมาแต่ไหน โยมเป็นไหนมาแต่ใคร อะไร ควรแล้วอาจารย์นี่ โยมเป็นใครมาแต่ไหนลูก ผมชื่อนายกฤษ เดินทางหางานทำครับ วันนี้ลำบากมาก อาจารย์ขอมาพึ่งพักที่นี่ก่อนได้ไหมสักคืน พรุ่งนี้จะเดินทางต่อ มากี่คน มาสามคนครับ ได้ไม่พรือ พักที่วัด วัดเป็นของส่วนรวม ใครพักก็ได้ แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นใครอะครับท่านอาจารย์ ผมเดินไปชนเธอ เธอร้องโวยวายใหญ่เลย มันมาโกรธไหม อีดาวเรืองลูกสาวยายเตือนอยู่กลางวัดนี้ เธอไม่ต้องข้องใจ ไม่มีปัญหา ครับ ขอบคุณมากหลวงพ่อ ข้าเธอพักที่นี่สักคืน ครับ ผมมาสามคนจะขอพักที่นี่ นายโคมนายชามจัดที่ให้พวกนี้พักผ่อน เดี๋ยวพ่อหลวงให้ไปจำวัดนะ อายุกี่ปีแล้วยังจำไม่ได้วัดเอง จำวัดนั้นนอนเด้ อ๋อ จำวัดนี่คือนอน นอนในวัดก็เรียกจำวัด เนี่ยถ้านอนในหนำ จำหนำ เด็ดแม่เม็ด บ้า มาเจอที่พักพิงสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วพี่นุ้ยพี่เท่ง มานี่ก่อนพี่นุ้ยพี่เท่ง มาเจอที่พักพิงก็แล้ว มาจริง มา มา มาพบวัดกันแล้ว จริง มา โอ้ ยะ แลร่ม เหมือนกันปั๊บ ดูเป็นอะไรกันมั่ง เป็นไรกันนะน้องบ่าว ไม่ใช่เป็นไรกัน ไอ้นู่นผัวแต่แม่ผม อ๋อ เป็นไรกันมั่งอะเติ้น ไม่เป็นไร อันนี้ลูกแต่เมียผมเลย อ๋อ พี่กับน้องเลยนะ <coughs> พี่กับน้องเถอะ มาไหนไม่ทราบเติ้นชื่อไร ผมชื่อหนูนุ้ยครับ คนหลังไอ้เท่ง คนนู้นน้องกฤษ พวกเราเป็นคนต่างถิ่น อ๋อ ไหนปุ่มอะ ปุ่มไร ปุ่มต่างถิ่น ไม่ใช่ต่างทอดถิ่น คือเราเดินทางมาต่างถิ่น ก็มาพักที่นี่ได้ไหม ได้ เดี๋ยวผมไปจัดห้องให้ เดี๋ยวใจ นอนในกุฏินี้ก็ได้ เพิ่งกวาด กุฏินี้ก็ว่าตุ่นไรไม่มี ใยแมงมุมไม่มี นอนได้สบาย <coughs> นอนกุฏินี้หมอนผ้าห่มไรมีเรียบร้อย ซักเรียบร้อยหมดแล้ว ตุ่นไม่ก่อ <coughs> ในกุฏินี้ <coughs> แม่ไม้ตุ่นมันนี่ตายแล้ว หิวข้าวจังเลยอะพี่หนูนุ้ย ทำไงดีอะพี่ ก็เจอเลยกันหิวข้าว น้องบ่าว ครับ น้องวอกวอก ออกปากจะไปซื้อข้าวให้พี่ทีนะ เนี่ยเบี้ย 300 ข้าวผัดรวมมิตรมาสามกล่อง เครื่องแกงสามกล่อง กะเพราสามกล่อง ผัดซีอิ๊วสามห่อนะ ฉลามสามขวด ลิโพสามขวด เอ็มร้อยสามขวด เบียร์สามขวด ยาสูบสี่ซอง น้ำมากันนะ น้ำมากัน แล้วก็เอาไปราดหน้าสักสองถุงนะ แหม 300 สั่งดักน้อยๆ เอาไปเลยน้อง 300 ถึงคราวนี้ ครับผม คราวอยู่นี้ มาจริงมา เที่ยวได้กิน มา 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 มาทางนี้มาเนาะ ไปพักที่ไหนพี่ นอนในกุฏิแต่บ่าวนู้จำอยู่เนาะ มาทางนี้ก่อน แม่มันเป็นตาดเปื่อนน่ะโย ไปซื้อให้มันเหลาเลยเรา ไปเลยร้านไหนวะ รู้ร้านไหนเปิดมั่งป่ะ อ๋อ หน้ามัน ชัยแอนด์เซอร์วิส นะว่ามัน เจ้าร้าน ไม่ได้เรามาซื้อข้าวเลย มานี่ก่อนเลย เราไปนั่นหมดแล้วเจ้าร้าน เชิญ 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 ชัยแอนด์เซอร์วิส หรอย
รถเสียครับ ว่ารถเสีย
รถไม่ใช่เสีย ผมมาซื้อข้าวครับ
ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก
นี่ร้านซ่อมรถ
หาอ่านแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสเป็นซ่อมรถเพ
โอ้ ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ขายพรือข้าวต้มโจ๊ก
จนกินออกไหมอ่ะ เคี้ยวออกไหมอ่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก โจ๊กไก่โจ๊กหมู
โจ๊กรถเครื่อง
อ่ะ ไม่เอาเลย รวยไร ชื่อไรน้องบ่าวหัวเหลี่ยม ชื่อไร
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
ชื่อลำไย
หรอยเว้ยเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่เนี้ย
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไหมลำไยตอนนี้
ไม่ดอกสองลูกนี่ แปรแล้วแต่ไม่รู้ดินไม่ดีว่าพรือ ลูกเป็นลำไย เดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นลูก มีขนด้วยอะ
ลูกใหญ่ไหม
ลูกไม่ใหญ่ ไปใหญ่ที่ต้นมันหรอก เปลือกเป็นลูกเงาะ ถึงพอลูกเป็นลำไย แต่ว่าต้นมันเป็นกล้วยแล้วอะ กล้วยปลิดอะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
หรอยจริงเขา มาต้าน น้อง ยังไม่ใช่ขายข้าว
ไม่ใช่ขายข้าว แค่นี้ก็ซ่อมรถ ท่านทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผมหาผึ้งครับ
อ๋อ นี่หาผึ้งขายอ่ะ
ครับ เนี่ยพี่เล็กพามาขวดหนึ่งน้ำผึ้งได้ใช่
ขวดอะไรเนี่ย น้ำผึ้งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำผึ้งแท้เดี๋ยวโยขวดหนึ่ง 400 หวา
โอ้ แพงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเตือน
ไปอะบ้านเราผึ้งทำรัง ไข่แล้วนู่นบินได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวผึ้งไรไข่
ไม่ใช่ผึ้ง
ไอ้ไหร
นกเอี้ยง
เห็นว่าผึ้งทำรัง
เดี๋ยวมันเพิ่งทำ กุยบอกเพื่อว่าทำนานแล้ว
ผมกูจัดตายโหงต่อไป เราไอ้ตาย อย่าบ้า มาพึ่งทำรัง ชาติ อ๋อ น้อง น้ำมัน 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 แม่ค้ามาทางนี้คนครับ เรามาสั่งข้าว แม่ค้า ไปไหน โอ้ แม่ไม้เหนื่อยเลยกู นี่แม่ค้า มันทำขายเปื้อนมากินเองมั้ง ว่าไม่ตายแล้ว สวัสดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะ คือที่นี่นะคะ ที่ร้านนี้นะคะ เราบริการนะคะ กับข้าวทุกอย่างเลยนะคะ คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ คือทุกอย่างเลยนะคะ คือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้ไรลาว แม่มเสียเส้นมาแล้วมาพบกู แหมแปลกๆ เป็น น้องสาว
ค่ะ
นี่ขายข้าว
ค่ะ ขายข้าวทุกอย่างเลยนะคะ คือไม่ว่าพี่ต้องการกินข้าวอะไรนะคะ ที่นี่เราบริการ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตก นี่แม่มตก อ้อมปันพรือกะเสียเส้นไป แม่มตก เคยได้ก็มีเบอร์นี้ แต่เวลาผัดข้าวกูลืมควิดตา น้ำมันออกใส่หัวได้ตาย ไอ้ไร
คือไม่ทราบว่าพี่นี่จะกินข้าวอะไรคะ คือที่นี่นะคะ เรามีกับข้าวบริการทุกประเภททุกชนิดเลยนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ปลื้อแล้วลูกกูเลย พ้นแล้ว มาแรงๆ กูดัง เฮ้ย ติดกูแล้วอ่ะ มัวกลัด โอ้ น้องสาว
ค่ะ มาที่ไหนคะ ไม่ทราบว่าพี่มาที่ไหนคะ คือที่นี่นะคะ เราบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหน มันมีเป็นถุงเป็นอะไรนะคะ
น้องสาว
ค่ะ
ชื่อไรอะ
ชื่อยำค่ะ
น้องยำ
ค่ะ
น้องยำนามสกุลไรอะ
หัวแคดค่ะ
อ๋อ น้องยำหัวแคด หรอย น้องยำหัวแคด
พี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้ไรน้อง
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ก็พี่ชื่อเด่นยุงน้อง
ยุงไหนคะ
ยุงหัวแรดครับ ชื่อยังให้ได้พบกัน ได้ผัวแล้วไหมน้อง
ได้แล้วค่ะ
มีผัวแล้ว
ค่ะ
ผัวชื่อไร
ชื่อพี่ยึกค่ะ
ยึกไหน
ยึกกลางแดด
อ๋อ หรอย ชื่อไม่พ้นรุ่งเลยก็ ยำหัวแคดยึกกลางแดด ไอ้ยะ หรอย มาเที่ยวพบกันพอดีเว้ย ไอ้น้องมีกับข้าวแบบไหนบริการใครมั่ง
โอ้ มีหลายอย่างค่ะ คือไม่ทราบว่าพี่ที่จะกินแบบไหนนะคะ คือเราบริการที่เลยนะคะ คือที่นี่นะคะ อาหารของเรานี่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกหลักอนามัยหมดเลยนะคะ คือจะผ่าน อย. แล้วก็จะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ตายแล้วกูเลยตรอย โอ้ มีอาหารประเภทไหนมั่งน้อง
มีหลายอย่างค่ะ ประเภททอด ประเภทต้ม ประเภทแกง ประเภทเผ็ด มีหมดเลยนะคะ กินแบบไหนคะ
ประเภททอดมีอะไรมั่งอะน้อง
แฮ่
ไอ้ยะ ผิดร้านแล้วจริงกู ไอ้ยะ
กินไหมคะ
ไม่เอา เอาแบบอื่นนะน้อง อย่าเอาแบบทอดนี่ จะเป็นอาหารป่ามีไหม
อ๋อ มีค่ะ ที่นี่บริการเลยนะคะ คือเราไปหาของป่ามาโดยเฉพาะเลยนะคะ มาจากเขาสกเลยค่ะ คือที่นี่ค่ะ ไม่หยิบเลยนะคะ
ก็กูเกลียดเสียงมันเลย มีครบ
มีครบค่ะ คือว่าเดี๋ยวไปกินอาหารป่าเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
อาหารป่ามีอะไรมั่งอะน้อง
โอ้ มีหลายอย่างค่ะ พี่จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่ง
หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดไม้ตะเคียน ต้มยำไม้เคียม ซุปไม้หลุมพอ เอาอะไรคะ
ไอ้ทอดกรอบเครื่องเลื่อยมาจากเครื่องกันเนาะ แอมเคี้ยวไม่ออกกู นี่เป็นอาหารเขา ได้ประเภทต้ม ประเภทอาหารป่า ประเภทแกง ประเภทยำ
ค่ะ ประเภทยำก็มี พี่จะกินยำอะไรคะ มียำอะไรยำนะคะ
มียำอะไรมั่งน้อง
มีหลายยำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยำแล้วเคล็ด
ยำแล้วเคล็ด
ยำหน้าเคล็ดก็มีนะคะ ยำคะน้าเคล็ดค่ะ
กีดมึงยำคะน้าเคล็ดนั้น
ไม่ทราบว่าพี่อยากกินยำอะไรคะ
พี่อยากยำคนเท็จนี่เนาะ มีไหมยำคนเท็จอะ มีไหมยำคนเท็จ
เสียใจค่ะ วันนี้วุ้นเส้นหมดค่ะ
อ๋อ ไม่พักได้แดกกู เอ๊ะ ปอน ไม่ได้กินเลย ตาย เอ๊ะ สั่งอาหารน้องนะ ต่อเดียวนะ ผัดกะเพราสามกล่อง เครื่องแกงสามกล่อง แล้วก็ผัดรวมมิตรสามกล่อง ผัดซีอิ๊วสามห่อ ราดหน้าสักสามถุง นะ สูบยาสามซอง ฉลามสี่ขวด ลิ้นปูสี่ขวด นะ แล้วก็เบียร์สามขวด เบียร์นี่สามขวด 100 ไหมอะ
โอ้ ถ้าไม่มีถุงใส่น้องร้อยพวงให้ค่ะ
ไม่ใช่ร้อยเชือกปะนั้น ขายเบียร์สามขวด 100 ไหม
อะไรนะคะ
เบียร์นี่สามขวด 100 ไหม
100 ค่ะ
ดีแล้วกันนั้นนะ
ไม่ทราบพี่จะกินเบียร์อะไรคะ ไม่ทราบพี่จะกินเบียร์อะไรคะ กินเบียร์มีโอไหมคะ
เบียร์อะไรคะ
เบียร์มีโอค่ะ
ไม่เอาเบียร์มีโอ กูกินเบียร์คลิก พอกับกูกำพบกันนะ มานี่ก็ นะ ไปทำอาหารนะน้องนะ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวนำไปจัดการให้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในหน้าที่ตรงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป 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 เหนื่อยกับมันว่า ฟังเพลงสักเพลงไม่ได้ก็ว่างก็ทำกับข้าวเสร็จ ฟังเพลงชุดใหม่ของน้องเดียวครับ ที่กำลังฝากกับท่านไว้ด้วยนะครับนะ วางเพลงครับ เพลงนี้ครับ พี่ไข่อยากข้าว เชิญครับ เชิญนักร้อง ฟังสักเพลง พี่ไข่อยากเข้าครับ บ้านดนตรี KOY ภูมิใจเสนอท่านอัลบั้มชุดใหม่ วันนี้ครับพี่ไชยยันต์กับลุงลูกทุ่งหนังไชยยันต์และก็น้องไข่นุ้ยมาให้กำลังใจ
พี่ไข่อยากเข้า น้องสาวขอข้าวอีกที บ้านพี่บ่าวหม้อข้าวไม่มี คนดีอย่าทำขี้เหนียว ได้โปรดเห็นใจ พี่ไข่ขอข้าวอีกเดียว งามคำอย่าทำฉุนเฉียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ พี่ไข่เหี่ยวแห้ง ไม่แรงเสียแล้วทูลหัว พี่ไข่หาไม้ครอบครัว ในครัวจึงไม่มีไร ไข่รู้ตัวดี ชาตินี้ไข่มีแต่ใจ แก้วตาน้องอย่าผลักไส รู้ไหมพี่ไข่อยากเข้า หัวเช้า จนยาวมาถึงวันชัย พี่ไข่ลุกเดินไม่ได้ หาไม้ในครัวสาวสาว ให้อยู่อย่างเดียวดาย ช้ำใจมาหลายครั้งคราว พี่เคยกอดหมอนนอนหนาว อยากเข้ากับหม้อไม้ พี่ไข่อยากเข้า น้องสาวขอข้าวอีกที พี่ขอพึ่งละน้องสาวสักที คนดีคงไม่ว่าไร ได้เข้าคนดี ชาตินี้ไม่ลืมน้ำใจ ถ้าน้องไม่ว่าไร พี่ไข่ขอข้าวคนดี
ไข่อยากเข้าอัลบั้มใหม่ล่าสุดครับพี่น้อง
หัวเช้า จนยาวมาถึงวันชัย พี่ไข่ลุกเดิ นไม่ได้ หาไม้แม่ครัวสาวๆ ให้อยู่อย่างเดียวดาย ช้ำใจมาหลายครั้งคราว พี่เคยกอดหมอนนอนหนาว อยากเข้ากับหมอไม้ พี่เคยอยากเข้า น้องสาวขอเข้าอีกที พี่ขอพึ่งละน้องสาวสักที คนดีคงไม่ว่าไร ได้เข้าคนดี ชาตินี้ไม่ลืมน้ำใจ ถ้าน้องไม่ว่าไร พี่เคยขอเข้าคน ดี
ตบมือสักทีสิครับ แฟนๆ ขอบคุณมากครับ